อ่า ถามว่าเขาเปลี่ยนมาทำผมตกตอน episode อะไรครับ เอาแล้วไง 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 เงียบ ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ว่าไงฮะ episode อะไรครับ เท่าไหร่นะ สิบห้า สิบห้าช้าไปเปล่า เท่าไหร่นะ สิบสาม ใครเห็นด้วยกับสิบสามยกมือให้ดูหน่อย เฮ้ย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 แรงสนับสนุนหายว่ะ ใครคิดว่าไม่ใช่สิบสาม แล้วเป็นอะไรครับ สิบหก สิบสอง โอ้ยากแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่แน่ครับงานดีๆแบบนี้ครับนี่คือเป็น fan meeting ครั้งแรกครับผมคิมวูบินครับขาดไม่ได้เลยครับคือสปอนเซอร์ใจดีของเราที่ทำให้น้องๆนะฮะมาเจอเจอกับคนที่ตัวเองรักอ่า Love at First Sight นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับ ทเวล Plus ครับปรบมือนะครับ ทเวล Plus ไปแล้ว และแน่นอนครับสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เรามาเจอกันครับปรบมือดังๆกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยครับ สุดท้ายครับผู้จัดใจดีครับ E-Intent นั่นเองครับปรบมือดังๆเลยแล้ว นะฮะที่ทำให้เรามาเจอเจอกันในงานครั้งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น fan meet ครั้งแรกของเขาแล้วด้วยและจัดด้วยกันสองรอบใครมีบัตรมาบ้างยกมือดู